สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับประจำวันที่ 6 มกราคม 2566 นะครับวันนี้เริ่มต้นด้วยการตามหาคนหายก่อนนะครับ ส่วนใครจะหายเนี่ยให้ดูจากพาดหัวกันแล้วกัน พาดหัวว่าอย่างนี้ครับว่าผู้ว่า ไม่ตรงปกถ้าพาดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับนึกถึงผู้ว่าอะไรครับ ให้ผมเดาแล้วครับน่าจะตอบได้ตรงกันแล้วครับว่าหมายถึงใคร เริ่มต้นเนี่ยผักกาดหอมบอกว่า ตามหาคนหายอยู่ครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายตกใจนะครับ1 2 3 4 4เครื่องหมายด้วยกัน นี่6เดือนแล้วนะครับบนเก้าอี้ผู้ว่ากทมของชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ย จะเปรียบเหมือนอะไรดีเนาะแรกๆเนี่ยก็ดูฮอตฮิตดีแล้วครับ ชั้นเอกที่1ในโลกโซเชียลเลย ใครๆก็ต้องพูดถึงนะครับ แต่ทำไมล่ะครับอยู่ไปอยู่ไปเนี่ยกลายเป็นอยู่ไปเรื่อยๆหาอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันที่แทบไม่ได้เลยนะครับ เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครวันที่ 22 เดือนพฤษภาคม 2565 ชัชชาติเริ่มทำงานวันแรกวันที่ 1 มิถุนายน 2565 นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยครึ่งปีเข้าไปแล้วนะครับ ใน Facebook ของชัชชาติจากที่เคยคลื้นเครงมีมิตรรักแฟนเพลงทั่วประเทศพากันสดุดีเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มจะกลายเป็นการพูดคุยกันเฉพาะกลุ่มซะมากกว่านะครับ ก็ดูเองแล้วกันนะครับกิจกรรมหลักๆพาเที่ยวอย่างนี้พาวิ่งอย่างนี้พากินอย่างนี้ ไปเล่นดนตรีกันในสวนอย่างนี้ก็วนอยู่แค่นี้ ไอ้ระดับที่เรียกว่าผลงานเนี่ย ยังหาไม่เจอเลยนะครับ การเริ่มต้นของชัชชาติเนี่ยมันดูยิ่งใหญ่ในแง่ของนโยบาย ในการหาเสียงก็ใช้นโยบายมากถึง200กว่าข้อนะครับขี้เกียจจำ ผู้ว่ากทมที่ชนะการเลือกตั้งแบบแลนสไลด์ถล่มทลายมโหฬารมากมายก่ายกองพร้อมกับ คำยกย่องว่าประสบความสำเร็จในการเข้าถึงประชาชนด้วยต้นทุนเพียงไม่กี่บาท แล้วก็มีการไปเปรียบเทียบนะครับว่าผิดกับรัฐบาลครับที่บริหารโง่ๆลงทุนกันเป็นล้านๆแต่ไม่ถึงหูประชาชนเลย มันก็แปลกดีนะครับ มาวันนี้เนี่ยชัชชาติกลับไม่ได้ใช้โซเชียลในการประกาศผลงานของตัวเองว่ามีอะไรบ้าง ที่มันเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยมีไหมครับ หรือว่ามันไม่มีครับก็เลยไม่รู้จะประกาศอะไรนอกจากพาไปเที่ยวพาไปวิ่งพาไปกินพาไปเล่นดนตรีในสวนแค่นั้นเอง ที่น่าแปลกใจยิ่งกว่านี้อีกเนี่ยก็คือว่าช่วงต้นเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับ นิด้าโพล สร้างความฮือฮาครับด้วยการประกาศผลการสำรวจ ความคิดเห็นของประชาชนในหัวข้อที่ว่า 6 เดือนผู้ว่าชัชชาติ ผลออกมาส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะพอใจนะครับเพราะว่าขยัน แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างดี ได้คะแนนการพัฒนากทมนี้สูงสุดเลยนะครับ เรื่องการแก้ปัญหาสุขภาพและสาธารณสุข เอาตรงๆนะครับ ภาพลวงตามากกว่า ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคือมันเป็นความเชื่อที่เกิดจากภาพลักษณ์ของชัชชาติเขานะครับเพราะว่าเมื่อ เราลองลงไปดูเนื้อในเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่ายิ่งกว่าจะไม่มีผลงานซะอีกนะครับยกตัวอย่างตามนี้ก็แล้วกัน อัสดางยมนาคซึ่งเป็นนักวิชาการอิสระได้โพสต์เอาไว้ใน Facebook นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับผมทำคลิปเอาไว้แล้วย้อนกลับไปดูได้นะครับ ให้หัวข้อว่าล้มเลิก เริ่มต้นเนี่ยอัสดางตั้งคำถามก่อนเลยนะครับว่า เป็นเพราะว่าคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชน หรือเป็นเพราะว่าต้องการผลทางการเมืองของตนเองและพวกพ้องกันแน่ ผู้ว่าชัชชาติเนี่ย กล่าวถึงการเดินเรือโดยสารพลังงานไฟฟ้าหรือว่า Electric Vehicle หรือว่า EV ในคลองผดุงกรุงเกษมเขตพระนครนะครับ ชัชชาติบอกว่าจะมีการพิจารณาว่าจะทำต่อไหม 1. ถ้าทำต่อและจะคุ้มค่าไหม 2. ถ้าหากว่าจะทำต้องดูเรื่องความคุ้มทุนด้วย 3. เนื่องจากเป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชน เอาอย่างนี้ครับ เราไปดูเรื่องการขนส่งสาธารณะอื่นๆเอาเท่าที่ผมมีข้อมูลอยู่เนี่ยนะครับ เริ่มจากขสมก.ก่อนขสมก.เนี่ยเริ่มต้นเดินรถเมื่อวันที่1ตุลาคม 2519 ตลอดระยะเวลา 43 ปีมาแล้วนะครับนับตั้งแต่การก่อตั้งองค์กรนี้ขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าขาดทุนสะสมทุกปีนั่นแหละครับ ยกเว้นในปี 2535 ปีเดียวเท่านั้นเองที่มีกำไร 61 ล้านบาท ในปี 2563 ครับขสมก.ขาดทุนเฉลี่ยเดือนละ 360 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือว่า เงินจำนวน 233 ล้านบาทหรือว่าร้อยละ 65 เนี่ยเป็นการจ่ายภาระดอกเบี้ยนะครับ ในปีเดียวกันนี้แหละครับ 2563 เนี่ยขสมก.มีหนี้สินอยู่ทั้งหมด 127,786 ล้านบาท มีผลขาดทุนสะสม 9,000 กว่าล้านบาท ข้อมูลจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 นะครับ มีการประเมินกันครับบอกว่าหนี้สินของขสมก.เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 127,768 ล้านบาทเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการ ทีนี้เราไปดูรัฐวิสาหกิจในสังกัดของกระทรวงคมนาคมนะครับจะมีอยู่4พี่น้องด้วยกันที่จะต้องเข้าแผนฟื้นฟูกิจการคือการบินไทยคือขสมก.คือการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วก็บริษัทขนส่งจำกัด ศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ย ได้ให้สัมภาษณ์เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2564 บอกว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยมีภาระการบริหารงานขาดทุนต่อเนื่องนะครับล่าสุดนี่ตัวเลขของการขาดทุนอยู่ที่ 160,000 ล้านบาทโดยประมาณ นอกจากนี้ครับรถเมล์ของขสมก.ส่วนใหญ่ก็มีสภาพทรุดโทรม ต้นทุนในการบำรุงรักษาเนี่ยสูงมาก ปล่อยควันพิษซึ่งทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทำลายสุขภาพของประชาชนคำถามก็คือว่าขสมก.เอ่ยบขส.เอ่ยการรถไฟเอ่ยทั้งหมดเนี่ยควรจะยกเลิกกิจการเหมือนกับเรือไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ตามวิธีคิดแล้วก็วิธีการบริหารกิจการสาธารณะของผู้ว่าชัชชาติ ควรจะยกเลิกตามไปด้วยไหมครับ ท่านผู้ว่าครับ ท่านผู้ว่าได้พิจารณาถึงการเดินรถของขสมก.ในเรื่องความคุ้มค่าบ้างไหมครับ คุ้มทุนเนี่ยพิจารณาบ้างไหมครับ เนื่องจากเป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนเหมือนกันนะครับ ตกลงปัญหาจริงๆเนี่ยมันคืออะไร มันคือความคุ้มค่าใช่ไหม คือความคุ้มทุนใช่ไหมหรือว่าการคำนึงถึงเงินภาษีของพี่น้องประชาชนหรือการไม่เข้าใจปรัชญาการบริหารกิจการสาธารณะ หรือว่าเพราะการเมืองกันแน่ครับ จะล้มจะเลิกผลงานที่คนเก่าทั้งผู้ว่าอัศวินแล้วก็นายกรัฐมนตรีอย่างพลเอกประยุทธ์ทำเอาไว้เนี่ย จะล้มจะเลิกเพียงเพื่อ จะได้ไม่ให้เป็นผลงานของคนเก่าที่ริเริ่มเอาไว้หรือไม่อย่างนั้นเลยครับ นี่แหละครับอัสดางเขียนเอาไว้อย่างนี้เอาอย่างนี้คุณผู้ฟังที่รักครับนโยบายของชัชชาติเนี่ย200กว่าข้อเนี่ยนะครับ มันมีนโยบายหนึ่ง ที่ชื่อว่าพิจารณาเดินเรือเพิ่มตัวเลือกเชื่อมต่อการเดินทาง อันนี้เป็นนโยบายหนึ่งในนั้นนะครับ รายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงระบบขนส่งสาธารณะได้มากขึ้นและมีคุณภาพยิ่งขึ้น เนื่องจากการเดินทางทางเรือเนี่ยสามารถคำนวณระยะเวลาได้ ตามแผนโครงข่ายการเดินทางทางน้ำหรือว่า WMAP ซึ่งย่อมาจาก Water Map เนี่ยนะครับ แผนนี้จัดทำโดยสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือว่าสนข.ได้มีการรายงานถึงคลองที่มีศักยภาพในการที่จะพัฒนาเป็นเส้นทางเดินเรือมีอยู่30กว่าคลองด้วยกัน ระยะทางก็400กว่ากิโลเมตรแต่ทุกวันนี้กรุงเทพมหานครเนี่ยมีการเดินเรืออย่างเป็นกิจจลักษณะเพียงแค่4คลองเท่านั้นแล้วก็4สายเท่านั้นคือ 1. แม่น้ำเจ้าพระยาหรือว่าเรือด่วนเจ้าพระยา เรือโดยสารไมล์หรือว่าเรือเอกชนท่าสาทรบิ๊กซีราชบุรณะและก็เรือข้ามฟาก สายที่2คือคลองแสนแสบครับสายที่3นะครับ ชัชชาติบอกว่าคือคลองผดุงกรุงเกษม แล้วก็สายที่4คือคลองภาษีเจริญซึ่งปัจจุบันเนี่ยกทมเคยเดินเรือเอาไว้ตั้งแต่ปี 2560 แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยกเลิกการให้บริการไปในช่วงต้นปี 2565 นะครับสำหรับคลองภาษีเจริญ เพราะฉะนั้นเนี่ยชัชชาติบอกว่ากทมเนี่ยจะต้องพิจารณาทบทวนเส้นทางเดิมเส้นทางเดินเรือตามแผน W Map หรือว่าเพิ่มเส้นทางใหม่ที่เหมาะสมโดย ให้บริการด้วยเรือไฟฟ้า ที่ออกแบบตามหลักอารยสถาปัตย์ไม่ก่อมลพิษทางอากาศและก็ทางเสียงด้วย นี่เป็นนโยบายของชัชชาตินะครับ เอาอย่างนี้ครับ ช่วยส่องกันหลายๆตาหน่อยก็แล้วกันนะครับเรือไฟฟ้าเนี่ยมันอยู่ในนโยบายของชัชชาติด้วยนะครับแต่ก็เข้าใจแล้วครับว่าวัตถุประสงค์ที่ ตั้งขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงระบบขนส่งสาธารณะได้มากขึ้น แล้วก็มีคุณภาพยิ่งขึ้นอันนี้เข้าใจได้ เพราะว่าการเดินทางทางเรือเนี่ยมันสามารถคำนวณเวลาได้จริงครับ แล้วทำไมล่ะครับไอ้กำไรขาดทุนเนี่ยถึงได้มาก่อนคุณภาพในการเดินทางของคนกรุงทำไมครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องของเรือไฟฟ้าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับไหนจะเรื่องของสายไฟฟ้าลงดินอีกชัชชาติก็ใช้วิธีคิดเดียวกันนี่แหละครับคือกำไรกับขาดทุนสุดท้ายตัดสินใจพอละไม่ทำต่อ เมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยชัชชาติก็แก้ข่าว ชัชชาติบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าที่มีคนไปบอกว่าเราไปยกเลิกโครงการเนี่ย ความจริงแล้วโครงการท่อร้อยสายไฟนี่เป็นโครงการของบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัดหรือว่า KT ที่เขาทำมาก่อนนะครับซึ่งกทมจะไปทำท่อร้อยสายไฟเองถ้ากรุงเทพเนี่ยต้องใช้งบประมาณ 19,000 ล้าน ก็มีการทำทดลองทำไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับประมาณ 1,000 ล้านบาท10 กิโลเมตรแต่มันหาลูกค้าไม่ได้ครับ นี่คือคำอธิบายของชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ คืออย่างนี้คุณผู้ฟังที่รักครับคือมันจะทำเนี่ยมันไม่ต้องทำทั่วทั้งกรุงเทพหรอกครับท่านผู้ว่าครับเอาแค่ย่านกลางเมืองให้หมดก่อนกันแล้วกันบังคับเจ้าของบริษัทสายสื่อสารเขาสิครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมันรกรุงรังไปหมดแล้ว บังคับเขาซะห้ามเอามาพาดกับเสาไฟฟ้าซะแล้วก็จับลงดินไปซะให้หมดหรือว่ากลัวว่าเอกชนเขาจะขาดทุนเหรอครับเนี่ย นี่เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของทางเท้านะครับที่ผู้ว่าคนก่อนเนี่ยทำซะดิบดีเลยทีเดียวแต่ผู้ว่าชาชาคนนี้เนี่ยกลับไปปล่อยให้หาบเร่แผงลอยกลับมายึดครองอีกแล้ว ถามจริงนะครับ มาเป็นผู้ว่ากทมเนี่ยมาเป็นเพื่ออะไรกันแน่ครับ มันเริ่มมีคนนินทาท่านแล้วนะครับเรื่องที่ว่าท่านมาเป็นผู้ว่ากทมตามใบสั่งเนี่ยเริ่มมีคนนินทากันแล้วนะครับ